สวัสดีครับวันนี้เรามา
สวัสดีครับ
reaction เพลง Don't Fight the Feeling นะครับ ของวงอะไรครับ
EXO ครับ
จะพูด NCT
ครับ Reaction NCT บ่อยเกินไปนะฮะ การ comeback ครั้งนี้เป็นการในรอบ 2 ปีเลยก็เรียกว่าได้ แล้วก็มีตัวละครลับกลับมาด้วยนะครับ ก็คืออีชิง แต่ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ใน MV เยอะหรือเปล่า เหมือนอาจจะเข้ามา support เหมือนในเพลง Tempo เข้ามานิดๆหน่อยๆ อะไรประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
เริ่มเลยครับ
อืม อวกาศอีกแล้ว เหมือน NCT เลย
อืม เปิดมาด้วยเซฮุน
เซ
เออ
นะครับ
อุ๊ย อีชิงแน่นอนหรือเปล่าเมื่อกี้ เลนะครับ
ระเบิดออกมาเป็นอีชิ
ใครอ่ะ ใครนั่งอยู่ ไม่เข้าพวก ลืมอ่านรายกลุ่มดีโอครับ เฮ้ย มี backup
นานๆทีจะเห็นดีโอไว้ผมยาวเนี่ย
ปกติจะจะเป็นทรงทรงอะไรฮะ
ผมสั้นนะผมสั้น
แบ็คยอนเอ้ย ผมดำ ผมดำเยอะ
ลูกพี่ชันยอนมาแล้วครับผม
อืม
อ่ะ จงอินครับผม
นานๆก็เห็นย้อมสีผมนะจงอินอะแบบไม่ค่อยได้ ย้อมสีอ่อน
อืมรอ
ๆ backup สวยครับ
ผมให้มอง reaction เนาะเซี่ยหวินมาออกจากกรมแล้วเหรอ
ใช่ครับ ผมยาวแล้ว อืมเป็นเพลงแนวอารมณ์แบบ power เนาะ
เย้
อีชิงยังไม่ออกนะฮะ รออยู่
มารับนะครับผม ลูกพี่ผม
แบ็กยอนครับ
TikTok นิดหน่อย
เฮ้ย มีมุกว่ะ <laughs> เออเออเออทำไมโอ้เพลงนี้ใช้ backup เป็นผู้หญิงนะฮะเฮ้ยเท
อุ้ยอุ้ย่
เอ
เท่ครับเท่ครับเซฮุน
เฮ้ย ท่อนแรปดี โอ้โห มาแล้ว
นี่ป่ะ
ใช่ใช่อันนี้เลปะ
เออมาแล้ว ท่อนหล่อ เออ โอ้ออกมาออกมาแค่เมื่อกี้ <laughs> แต่หล่อมาก
ในนี้เลเต้นปะ
เลยไม่น่าได้เต้นรวม น่าจะอยู่จีนอยู่
เฮ้ย
แต่อีชิงออกมาเมื่อกี้คือหล่อ หล่อแบบ หล่อเลย มานิดนิดหน่อยเหมือน ThamePo จริง
ใครออกมาก็หล่อครับตอนเนี้ย
อืมเฮ้ยมาเต้นด้วยมาเต้นด้วย
เฮ้ยเปลี่ยนชุดว่ะเปลี่ยนชุดว่ะ
อีชิงมาเต้นด้วย
เออว่ะ
เรียนมาเต้นด้วย เป็น CG แน่เลย เออหล่อ
เออ
เป็น CG
เออ
เอา CG มาเต้นด้วย
เท่ว่ะ
แบบแบบอยู่จีนใช่ป่ะแต่แต่ตัดต่อมาอยู่ด้วยอ่ะ
อารมณ์เหมือนตอนที่ชูก้าผ่าตัดอะแล้วแบบเอา BH แบบเอามาด้วย
เออเออใช่ใช่ แบบโฮโลแกรมมาครับภาพโฮโลแกรมมา
น่ารักว่ะ
เออมีเครดิตด้วย with EXO-L โอ้โหยานอวกาศ
ยานอวกาศนะครับ
ไปไหนนะนั่นนั่นน่าน่าจะต้องมีเพลงต่อไปไหม น่าจะต้องมีเพลงต่อไปแหละครับ
อืม
จบแล้วครับผมเย้
เพลงเดียวนะครับ พูดถึงเรื่องการกลับมาของอีชิงพูดเลยว่าหล่อท่อนที่อีชิงออกมาแบบท่อนแรกอะหล่อแบบเกินแบบเหมือนไม่ได้เจอนานใช่ป่ะเหมือนนานๆทีเห็นอะไรเงี้ยเออมันทำให้เราตื่นเต้นมากขึ้นเนาะ
เดี๋ยวนึง ผมชอบท่อนที่แบบที่มันเป็นท่อนที่แบบชันยอนกับเซฮุนอะสองคนแบบมาพุบพับพุบโผล่โผล่อะพุบโผล่โผล่แล้วแบบเซฮุนแบบแรป
อืม แรปหล่อมากเพลงนี้
ชอบใจคุณเหมือนกันครับ ชอบใจคุณเหมือนกัน
แต่ผมเมนชานยอนครับผม
ทำไมทำไมถึงเป็นชันยอนฮะ
เท่ครับเท่
เอ้ยผมลืมบอกผมเคย cover เป็นอีชิงด้วยนะครับ
ขึ้นคลิป ขึ้นคลิป ขึ้นคลิป
แล้วก็เคย cover อ่ะคือแล้ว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 แล้วก็เคย
ขึ้นคลิป ขึ้นคลิป
cover เป็นจงอินด้วยสองคน
ไม่ขึ้น
ขึ้นคลิป ขึ้นคลิป ขึ้นคลิป
ใครอยากดูก็ตามไปดูได้นะครับ
ขึ้นคลิป
อ้าวพอแล้ว ตามพูดถึง backup ผู้หญิงนะฮะ
โอ้โหไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู backup เหรอฮะ
ไม่ได้ดู <laughs> ดูแต่ backup ไม่ใช่ ดูดูเนี่ยดูทั้งหมดเลย
ดูทั้งหมดนะครับ บอกเลยว่าแบบ
โดยรวม ดี
ดีครับผมดีมาก
ส่วนเรื่องภาพกราฟิกของวิดีโอนี่ก็ดีอยู่เลยครับ
อ่ะ
คือเหมือนเอาตัดคนที่อยู่จีนเข้ามานี่ด้วยด้วยนะครับ ก็
เฮ้ยผมชอบนะการที่แบบเขาแบบเอามาให้แบบเอามารวมกันให้แฟนคลับหายคิดถึงอะครับ
ตลก
มันแบบเป็นแบบ
เออใช่
คุณค่าทางจิตใจครับผม
อืม ถึงจะอยู่จีนก็เถอะ
ใช่ น่ารักนะน่ารัก
เหมือนแบบให้ความสำคัญกับแฟนคลับด้วยใน end credit ข้างหลังก็จะมีคำว่า with EXO-L นะฮะ ให้ความสำคัญได้ดีครับ
ทุกคนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกด like Subscribe แชร์ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม
แล้วก็ 98%ก็ยังไม่ได้กด sub นะครับ ก็
ครับผม
อย่าลืมกด sub กันนะครับทุกคนเข้าแล้วเนี่ย
งั้นงั้นเดี๋ยวให้เหมียว bye bye นะครับผม
น้องมันดูไม่เต็มใจน้องแบบมึงมึงก็พยายามแบบ มึงก็พยายาม มึงปิดเองดีกว่า
โอ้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 เอาไปเลยลูกนะครับ
มึงปิดเองดีกว่า ไป
บ๊ายบาย